วันนี้จะพาทุกคนไป 3 ร้านข้าวซอยทั้งในและนอกกระแส
แต่ละร้าน
ในคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าดีกรีไม่ธรรมดาใครที่มีแผนมาเชียงใหม่แล้วจะกินข้าวซอยนะครับ
ใคร
save คลิปนี้เก็บไว้ได้เลย ร้านแรกนะครับคือข้าวซอยแม่สายร้านนี้เนี่ยได้มิชลินไกด์หลายปีซ้อนและเดินทางง่ายข้าวซอยร้านนี้ทำออกมารสชาติกลางๆ
มาก
ไม่เผ็ดเด็กๆกินได้ และมีทั้งข้าวซอยเนื้อไก่ลูกชิ้นให้เลือกและร้านนี้นะครับยังมีเส้นเล็กน้ำเงี้ยวกับแค่ปองให้เรากินด้วยนะครับซึ่งแค่ปองเนี่ยทำจากหนังวัวหรือหนังควายใครรู้บอกทีร้านที่2เนี่ยผมชอบข้าวซอยเนื้อตุ๋นเขามากชอบที่สุด
ครับ ร้าน
และเขาก็ยังได้มิชลินไกด์หลายปีซ้อนแล้วก็ออกรายการใน Netflix ด้วยครับร้านนี้นะข้าวซอยเนื้อเขาอะซุปเข้มข้นแล้วก็นัวมาก
ร้าน
และเนื้อตุ๋นเขานะตุ๋นมาแบบโคตรเปื่อย มันอร่อยเข้มข้นแบบผมชอบมากซ้ำแน่นอนร้านสุดท้ายเนี่ยผมกินตั้งแต่เด็กเลยนะครับชื่อข้าวซอยเสมอใจอยากกินอาหารพื้นบ้านแบบหลากหลายเนี่ยต้องมาร้านนี้เลยเห็นอยู่นี่เขาเรียกว่าข้าวขึ้นจิ้นนะครับหรือข้าวเงี้ยวมีข้าวแกงพื้นบ้านขายด้วยนะครับอาหารเหนือเยอะมากร้านนี้ผมชอบร้านนี้เนี่ยเพราะเส้นเขาดีมากทั้งแบบกรอบและแบบลวก
ส่วน ที่ครับ จะ ที่ผม
ส่วนตัวซุปเขาเนี่ย body กะทิข้นมากชอบเผ็ดใส่พริกอันนี้เพิ่มเลยหอมอร่อยมากนี้เราสั่งกุ้งทอดมากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับกรอบทั้งตัวถึงเมนูโปรดของผมกับแฟนเลยคือข้าวกึ้นจิ้นครับเป็นข้าวที่เขานึ่งกับเลือดแล้วก็มีเครื่องครับอร่อยมากๆอันนี้
ถ้าชอบ อัน มาถึง